ผู้ชายแสนดีก็จะหนีเมื่อวาน ไป คิดขึ้นมาอยากยืนให้รถชน ตาย
คนเราเลือกเกิด ก็เป็นหญิงชาย ชาติหน้าถ้ายังมีจริง ขอเป็นหญิง น้ำใจกาย นอนฝันเอาเลยผู้ชายนำหน้าอย่างเดิม ถึงจะเห็นขา
ขอบคุณครับ สวัสดีครับแฟนเพลงที่รักและคิดถึงทุกๆท่าน พบกันอีกครั้งครับกับพวกเรา
สี่สาวดาวกระจาย
เดี๋ยวค่ะอีฉันเลยค่ะดาวยังค่ะ
โอ้ยมึงมันดาวใกล้น้อยถอย
อ่อนซ่อนสี่สาวดาวกระจาย
ครับผมก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมในนามโจศักดิ์ใจดี
ซี่สีส้ม
ขอบน้ำย้อย
อ่อมอ้อย
ดอกแก้วใจดีค่ะ
ดอกแก้วใจดีค่ะ
ค่ะ
เอาอีลาเป็นกระเทยน้ำเขาติลูก
โดย
น้อยๆกะกล้าเป็นกระเทยไอ้ถามก็รู้สึกนะลูก
ถามเลยค่ะ
อันมีความรู้สึกว่าเจ้าของเป็นกระเทยแต่ย้ำไหน
แต่อยู่ในท้องค่ะ
มาเลิกแท้ อันไหนถามความรู้สึกอีกเนี่ย ย้ำเห็นชะนีมีความรู้สึกจังไหน
ขี้เดียด
เอา มาบอกเพื่อนกับอีหนึ่งแต่ ย้ำเห็นผู้ชายได้ลูก
มีอารมณ์ทางเพศค่ะ
ได้เกิดสนับสนุนจะเลื่อนลูกหลาเป็นรอด
ขอบคุณค่ะ
โอ๊ย กูอยากหัวควันกระเทยอุปโลก โอ๊ยจะกระเทยที่นี่ก็ได้สองสาวนี่ก็ได้
โอ้ยก็เป็นละเนาะ
โอ๊ย
มันเป็นจังไดเป็นตะเบิ่งยากบ่
เป็นตาหักด้วยยัย
พี่
อ่อนซ่อนผู้ชายสีแดงหนีมูเช่ากันว่าเฮ้ยมาเบิ่งอันนี้กระเทย
ไม่หยัง
ปาดแม่นหยังเนี่ย
ใจ
เจ้านี่ละ
โอ๊ยช่วงกระทงพวดทงพ่อนี่กระไดคนแห้งขี้มูกย่อยอยู่
อ้าวแม่นหยังกระไดเนี่ย
เอาบ่จักกระเทยติ
กระเทย